มีสนามไหนจะดราม่าเท่าสนามนี้ล่ะครับสำหรับการแข่งขัน MotoGP สนามที่ 7 ครับที่สนามซิลเวอร์สโตนประเทศอังกฤษกับการแข่งขันที่โคตรจะดราม่าจริงๆครับตั้งแต่โค้งแรกของการแข่งขันเลยทีเดียวสำหรับใครที่ไม่ได้รับชมสดๆครับผมคลิปนี้ครับผมจะพาเพื่อนๆไปดูการแข่งขันคร่าวๆก็แล้วกันครับก่อนไปรับชมครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม94 Gaming กันด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมสวัสดีครับอยู่กับผม94 Gaming มาครับผมอันดับแรกครับเรามาดูอันดับออกสตาร์ท2แถวแรกกันหน่อยดีกว่าครับอันดับที่ 1 เป็นทางด้านของฟาบิโอกวาตาราโรครับอันดับ 2 อเล็กมาเกสและอันดับที่ 3 ฟรานเชสโกบัญญายาครับผมในแถวที่ 1 แถวที่ 2 ก็จะเป็นมาร์ค มาเกซในอันดับที่ 4 ครับเฟมินอาริแกอันดับ 5 แล้วก็เจคมิลเลอร์ในอันดับที่ 6สำหรับอันดับออกสตาร์ทใน 2 แถวหน้าครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับผมหลังจากไฟแดงดับลงครับการแข่งขันก็ได้เริ่มต้นขึ้นเป็นทางด้านของอเล็กมาเกซครับที่ขึ้นมานำตามมาด้วยฟาบิโอกวาตาโรในอันดับที่ 2 และมาร์คมาเกซในอันดับที่ 3 แต่ยังไม่ทันพ้นโค้งแรกเลยล่ะครับผมเป็นทางด้านของอเล็กมาเกซครับที่หน้าพับล้มลงไปเป็นคนแรกของการแข่งขันแล้วก็เป็นทางด้านของมาร์คมาเกซครับที่ขึ้นมานำตามมาด้วยฟาบิโอกวาตาโรครับที่กำลังแย่งชิงอันดับที่ 2 กับฟรานเชสโกบัญญาอยู่ครับในตอนนี้ ต่อมาในรอบที่ 2 ครับก็เป็นทางด้านของฟรังโก มอร์เบเดลี่และอเลช เอสตากาโรครับที่พลาดล้มลงไปซึ่งตอนนี้ครับตำแหน่งผู้นำครับยังคงเป็นทางด้านของมาร์ค มาเกซครับที่นำกวาตาโรอยู่ 0.6 วินาทีตามมาด้วยบัญญาย่าในอันดับที่ 3 ครับในช่วงเข้าสู่รอบที่ 2และก็ไม่นานครับผมมาร์ค มาเกซที่กำลังเป็นผู้นำครับก็ได้หน้าพับลงไปในโค้งที่ 3 ครับล้มลงไปแบบดื้อๆเลยแหละครับผมตัวติดไปกับรถเลยทีเดียวยังครับผมดราม่ายังไม่จบครับสนามนี้จากเหตุการณ์ที่ฟรังโก มอร์เบลลี่และอเลส เอสปากาโรครับที่ล้มลงไปก่อนหน้านี้ทางมาเชลครับผมได้พบน้ำมันอยู่บนพื้น track ครับจากนั้นครับผมทำให้ทาง race director ครับตัดสินใจตีธงแดงเพื่อหยุดการแข่งขันเนื่องจากความปลอดภัยครับและได้ประกาศออกมาว่านักแข่งที่ล้มลงไปก่อนหน้านี้ครับสามารถเข้าร่วมการแข่งขันใหม่ได้เนื่องจากการแข่งขันยังไม่ครบ3รอบก่อนที่จะตีธงแดงครับนั่นก็เท่ากับว่าทั้งอเล็กมาเกซฟรังโก มอร์เบลลี่อเลช เอสปากาโรและก็มาร์ค มาเกซครับสามารถเข้าร่วมการแข่งขันได้ใหม่หมดทุกคนเลยครับซึ่งจะขึ้นอยู่กับว่าจะเตรียมตัวจะเตรียมรถกันทันไหมก่อนที่ทางกรรมการครับผมจะขึ้นประกาศเวลาที่ pit lane จะปิดเรียกว่าตรงนี้ครับผมบรรดาแฟนคลับของนักแข่งที่ล้มลงไปนี่ใจชื้นขึ้นมาทีเดียวล่ะครับ ต่อจากนั้นครับผมหลังจากที่ทางมาเชลครับได้ทำการเคลียร์พื้น track เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับกรรมการก็ได้ประกาศเวลาที่ pit lane จะเปิดและก็ pit lane ปิดครับพร้อมกับประกาศจำนวนรอบการแข่งขันใหม่ก็คือ 19 รอบครับผม มาครับเรามาดู take 2ของการแข่งขันกันต่อครับเริ่มต้นออกสตาร์ทมาก็เป็นทางด้านของฟาบิโอกวาตาราโรเลยครับที่ขึ้นมานำตามมาด้วยฟรานเชสโกบัญญาในอันดับที่2ครับแล้วก็มาร์ค มาร์เกซในอันดับที่3เพียงรอบเดียวเท่านั้นแหละครับเจ้าแฟบก็สามารถทิ้งระยะห่างออกจากบัญญาไปได้ถึง1วินาทีแล้วเนื่องจากแกใส่ยางหน้าเป็นยาง soft มาครับแต่บรรดาคันที่ตามหลังแกมาในกลุ่มหน้านี่ใส่ยาง medium กันมานี่แหละครับเจ้าแฟบแกเลยรีบชิ่งก่อนเลยครับเรียกว่าเร็วกว่าคันหลังอยู่มากพอสมควรเลยทีเดียวซึ่งหลังจากนั้นครับผมแจ็คมิลเลอร์ที่ใส่ยางหน้าเป็นยาง soft มาเหมือนกันครับก็สามารถแซงมาร์ค มาร์เกซขึ้นมาอยู่ในอันดับที่3แล้วครับและก็ไม่นานครับผมพี่แจ็คของเราก็สามารถแซงบัญญาย่าขึ้นไปได้อีก1คันด้วยมาดีจริงๆครับผมสำหรับยามาฮ่าสนามนี้นานเท่าไหร่แล้วครับเนี่ยที่เราไม่ได้เห็นรถยามาฮ่าขึ้นไปนำอยู่2คันถึงแม้ว่าจะเป็นคนละทีมกันก็เหอะครับมาดีจริงๆครับผมสนามนี้ หลังจากนั้นไม่นานครับผมมาร์ค มาร์เกซที่กำลังไล่ตามบัญญาย่าอยู่ก็ได้พลาดบานออกไปครับทำให้อันดับร่วงลงมาอยู่ในอันดับที่5เลยครับตอนนี้สำหรับมาร์ค มาร์เกซอันดับตอนนี้ครับผมก็จะเป็นกวาตราโรอยู่ในอันดับที่1ครับแจ็คมิลเลอร์อันดับที่2บัญญาย่าอันดับที่3ครับโยฮันซาโกอันดับที่4และก็มาร์ค มาร์เกซอันดับที่5ครับส่วนอเล็กมาร์เกซก็อยู่ในอันดับที่6ครับผมจากนั้นในรอบที่3ครับเป็นทางด้านของโยฮันซาโก้ครับที่แซงบัญญาย่าขึ้นไปได้พร้อมกับจังหวะที่บัญญาย่าครับผมพยายามจะแซงกลับครับแต่มาร์ค มาร์เกซครับผมก็อาศัยช่องว่างเข้ามาเสียฟรานเชสโกบัญญาย่าเข้าไปอีก1คนจังหวะนี้ครับโดนแซง2คันเลยครับสำหรับบัญญาย่าซึ่งตอนนี้ครับผม3อันดับแรกเป็นรถที่ใช้ยางหน้า soft กันทั้งหมดเลยนะครับโดยทางเปียโรทารามัสโซครับผมผู้จัดการฝ่าย2ล้อของบริษัทมิชลินครับก็ได้บอกว่ายาง soft นะครับอาจจะใช้งานได้ไม่ครบรอบการแข่งขันต้องจัดการบริหารยางให้ดีเพื่อที่จะได้อยู่ครบรอบการแข่งขันแต่เจ้าแฟบเขาสนที่ไหนล่ะครับ3รอบการแข่งขันที่ผ่านมาครับแกทิ้งห่างอันดับ2ไปถึง 2.4 วินาทีเลยครับตอนนี้ต่อจากนั้นในรอบที่3นี่แหละครับคู่หู ducati ทีมโรงงานอย่างมาร์ค มาร์เกซและบัญญาย่าก็ได้พลาดบานออกไปทั้งคู่ตรงนี้ครับผมทำให้มาร์ค มาร์เกซร่วงลงไปอยู่ในอันดับที่9และบัญญาย่าร่วงลงไปอยู่ในอันดับที่10เลยครับ และในรอบที่4ครับฟรานเชสโกบัญญาย่าก็ได้พลาดล้มลงไปจนได้ครับผมในโค้งที่7ทำให้ต้องออกจากการแข่งขันไปในที่สุดครับ2สนามติดแล้วครับสำหรับการล้มของเปโก้โดยในช่วงนี้ครับทางผู้นำอย่างเจ้าแฟบฟาบิโอกวาตาโร่ก็ทิ้งอันดับ2ไปเกือบ3วินาทีแล้วครับแรงจริงๆครับสำหรับเจ้าแฟบสนามนี้ต่อมาในรอบที่6ครับดูเหมือนตาแจ็คมิลเลอร์นะครับแกเริ่มที่จะแผ่วลงไปอย่างเห็นได้ชัดเลยทีเดียวครับโดนมาโคเบซิกี้แซงไม่พอครับแถมยังโดนโยฮันซาโก้แซงไปอีกคันนึงอีกครับร่วงลงมาอยู่ในอันดับที่4เลยครับสำหรับแจ็คมิลเลอร์ในขณะที่กลุ่มที่2ครับกำลังแย่งชิงตำแหน่งกันเจ้าแฟบแกก็ทิ้งระยะห่างไปถึง 5.3 วินาทีแล้วครับตอนนี้ส่วนทางด้านของมาร์ค มาร์เกซครับที่ร่วงลงไปอยู่ในอันดับที่10เมื่อก่อนหน้านี้ในรอบที่9แกก็ขยับขึ้นมาอยู่ในอันดับที่6แล้วครับ จนแล้วจนรอดครับในรอบที่ 12 ในขณะที่กำลังรักษาระยะห่างจากเบซิกี้อยู่ประมาณ 4 วินาทีครับ รถของเจ้าแฟบฟาบิโอกวาตาราโรก็ดันมีปัญหาในส่วนของ rear high device หรือ ride height device นั่นเองครับผม อุปกรณ์ที่โหลดท้ายรถตอนออกจากโค้งนั่นเองครับจากปกติแค่เบรกหน้าไม่ต้องแรงมากครับผมมันก็จะคืนตัวแล้วครับแต่มันดันไม่คืนตัวนี่แหละครับคราวนี้ก็ไปเหมือนรถ drag bike สิครับผมจะเลี้ยวก็ยากลำบากซะเหลือเกินทำให้เจ้าแฟบครับต้องออกจากการแข่งขันไปในที่สุดครับเสียดายจริงๆครับสำหรับเจ้าแฟบฟาบิโอกวาตาราโรพยายามมาทั้งสัปดาห์ครับและก็เหลือการแข่งขันเพียงแค่ 7 รอบเท่านั้น กับภาพที่เราเห็นได้แบบยากมากๆครับที่ผู้นำจะเป็นรถญี่ปุ่นในช่วงนี้ และสามารถทิ้งคันที่ตามได้มากสุดถึง 5 วินาทีกว่าๆครับมันจบลงแล้วครับผมสนามนี้ ตอนนี้อันดับผู้นำเลยเปลี่ยนมาเป็นทางด้านของมาโคเบซิกี้ในอันดับที่ 1 ครับ โยฮันซาโกอันดับที่ 2 และมาร์คมาเกสในอันดับที่ 3 ครับ อันดับผู้นำก็ยังคงเป็นเช่นเดิมจนมาถึงรอบสุดท้ายนี่แหละครับ เป็นทางด้านของฟรังโกโมเบลลี่ที่พยายามจะขอโพเดียมจากพี่มาร์คมาเกสเรียกว่าดวลกันเดือดมากครับสำหรับรอบสุดท้ายของทั้งสองคนผลัดกันแซงไปผลัดกันแซงมาครับจนแล้วจนรอดครับฟรังโกโมเบลลี่ก็ต้านทานความเก๋าของเฮียมาร์คแกไม่ได้จริงๆครับจบลงไปในอันดับที่ 4 ครับสำหรับฟรังโกโมเบลลี่ ส่วนอันดับที่ 1 ครับก็เป็นทางด้านของมาโคเบซิกี้ครับอันดับ 2 โยฮันซาโกกับการขึ้นโพเดียม 2 สนามติดแล้วครับสำหรับนักบิดจากทีม LCR Honda และอันดับที่ 3 เป็นทางด้านของมาร์คมาเกตครับเจ้านี่ก็ใช่ย่อยเหมือนกันครับจากที่ล้มในการแข่งขัน take แรก restart race ใหม่ตกลงไปอยู่ในอันดับที่ 9 จนสุดท้ายก็สามารถจบอันดับบนโพเดียมได้สุดยอดจริงๆแหละครับสำหรับมาร์คมาเกตส่วนน้องชายอย่างอเล็กมาเกตครับสนามนี้จบในอันดับที่ 5 ไปครับโดยตารางคะแนนสะสมปัจจุบันครับตอนนี้มาร์คมาเกตยังคงเป็นอันดับที่ 1 ครับโดยมีทั้งหมด 196 แต้มนำอเล็กมาเกตที่อยู่ในอันดับที่ 2 อยู่ 24 แต้มและอันดับที่ 3 ครับผมฟรานเชสโกบันดายาที่มีอยู่ 124 แต้มครับตามหลังอเล็กมาเกตอยู่ 48 แต้มและก็ตามหลังมาร์คมาเกตอยู่ถึง 72 แต้มเลยทีเดียวเรียกว่าปีนี้งานหนักจริงๆครับสำหรับฟรานเชสโกบัญญาย่าส่วนเจ้ากล้องสมเกียรติจันทราของเราครับสนามนี้จบไปในอันดับที่ 19 ครับผมหวังว่าหลังจากหายจากอาการบาดเจ็บจากการผ่าตัดอาร์มปั๊มนะครับคงจะมีอะไรดีๆขึ้นมาบ้างครับสำหรับเจ้ากล้องหลังจากที่ทาง Honda ครับผมก็ได้อัปเดตวิงหลังให้แล้วบวกกับตอนนี้ผลงานของลุงซาโก้ก็ถือว่าดีมากๆเลยล่ะครับหวังว่าลุงซาโก้คงจะมีข้อมูลดีๆให้กับเจ้ากล้องบ้างแหละครับผมสำหรับการแข่งขันสนามต่อไปครับจะทำการแข่งขันกันที่สนามอารากอนประเทศสเปนครับในวันที่ 6 ถึงวันที่ 8 มิถุนายนนี้นะครับก็จบลงไปแล้วครับสำหรับการรายงานข่าวสารในวงการ MotoGP ที่ผมจะนำมาฝากเพื่อนๆพี่ๆกันอย่างเป็นประจำช่วงที่ผ่านมาก็อาจจะหายไปหน่อยนึงนะครับผมแต่รับรองว่าเดือนหน้าครับเราจะเจอกันแบบจนเบื่อหน้ากันเลยทีเดียวสุดท้ายนี้ก็ขอฝากเพื่อนๆพี่ๆกับผมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม94 Gaming กันด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ